ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น CC Rank จัดอันดับนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พี่ฝนไปเลย ก็รอนานนิดนึง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พูดกลางไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชับ ไม่ค่อยถนัด ก็ซื้อปืนนี้เลยครับ 2 กระบอก
Telah ni je telah. Jadi ni siapa
ฮัลโหลเพื่อน
เพื่อนพูดอังกฤษแล้วลูก
เพื่อนเป็นคนอังกฤษ
นะ
<laughs> แย่เลย
<laughs> ไปกัน
บุกเลยละกัน
แล้ว
เพื่อนพูดอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
พี่ฝนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่สอง
อยู่นี่ 2
สาม สี่
3 4
ขึ้นมาแล้วทั้งทีม
เดี๋ยวไปช่วย
ว้า
นี่
มาเร็ว
เอาพี่ฝนล้มไปหนึ่ง ยิง โดดยิง
ตาย
โดดยิง เฮ้ย โดดยิง
ไปต่อ
โดดยิง โดดยิง
โอ้
โอ้ย โดนต่อยซะนั้น ซะงั้น
ตอนนั้น
<laughs> จะบ้าหรือกระบัง เพื่อนชุบหน่อย
เพื่อนมึนอยู่
ก็นี่เขาเพิ่งทำ YouTube นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
ยกทีมเลยค่ะ
Shovel.
ยกตี้เลยครับ เพื่อนพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
Ada pernah makan kejap.
เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ฮัลโหล
พี่เกิดเรามั้งพี่เกิดเรามั้ง
พูดอะไร ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ดูได้ดูดี แบบไม่ต้องพาก
Cabut. Cabut
เฮ้ย บุกเลย
Cabut lah ya.
อะไรแย่ๆอะไรนะ
Aku
อย่าจางไว้
Nak pemain lagi.
พูดอะไรเพื่อน เพื่อนพูดอะไร
ไม่รู้ว่าไงวะ
หายไปไหนหมดวะ
Lun iya lun lah kah?
ไม่ อยู่นี่
โอ้ยแย่จังอะ
ฝรั่ง
ฝรั่งใช่ไหมนี่
ขี้นก นี่ วาย
พบหนึ่งพบหนึ่งล้มหนึ่ง วันนี้ไม่ค่อยตึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง เฮ้ยพันยาแป๊บ มันอยู่บนหลังคา เร็วเร็วเร็วสับยิงสับยิง ล้มไปหนึ่งมีเพื่อนชุบเพื่อนชุบทำไมล้ม
จะมา
ไม่ได้ล้มครับ
ให้ไปหนึ่ง
แตกเลยครับ
กันได้
เยี่ยม
เยี่ยมไปเลย
ขอบคุณมากเลย
1-1ครับ จัดไปรอบที่2 3 King Power King King ฮัลโหล ฮัลโหล
เงียบกริบ
เงียบกริบเชียว
น่ากำมาทีเดียว
โดดยิงโดดยิง
ไปหาที่ไป
นู่นนู่นนู่นมันเอาทางนู้น
ไหนอะครับเห็นแล้วครับ
อ้อมทางซ้ายอ้อมทางซ้ายเดี๋ยวคน
ไปบ้างดูดู
เห็นแล้วครับ สับยิงครับ
กลัวแก
บนหลังคาครับ
โอ้ไฟลม
ไม่รู้ใครล้มครับเพื่อนล้ม เห็นหนึ่งตัวสับยิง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 ล้มหนึ่ง เก็บเลย
ยา
เก็บเลยครับเก็บเลยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย
เยอะ เยอะ
รอแป๊บ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนสับยิง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยพันยาแป๊บพันยาแป๊บ
ตายเรียบ
ในสุดท้ายค่ะ
พันยาแป๊บครับ พันยาแป๊บครับ
ระวังระวังระวัง แต่เพื่อนเรามันได้หลายคนในกันเดียวมัน
พันยาแป๊บ
มันยืนอยู่มัน
ยิง
ร้อย
ไปนี่นะ
พันยาแป๊บครับ รอแป๊บนะเพื่อน ล้มหนึ่ง สวย
ร้อย
ล้มสองสวย
วิ่งวิ่งวิ่งออกไปวิ่งออกไป
ไอ้ยาหรอครับ พลาดไปเลยครับขอโทษด้วยช็อตนี้
โดนแล้วหนึ่งดอก
โดนแล้วหนึ่งดอก
ค่ะแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเลย
อะไรล่ะครับเนี่ย
นั่นไหนนั่นนั่นแบบ
อะไรกันเนี่ย
เพื่อนพูดอะไร
เพื่อนโยนมัน
<laughs> How old are you?
ถามอายุแล้วเหรอ
หาอะไรนะ หาอะไรนะ เองมานี่
แล้วผมมา
อ้าวไป
กำลังไปอ่ะ มาเลย ดักตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยว ดักตานี่ไง
ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
วันนั้นยืนอยู่หน้าประตูนี่คน เปิดแล้วค่ะ
เปิดอะไรล่ะครับอยู่บนบ้านหนึ่งตัว
อยู่บนบ้านรอง
ที่ดี
รอตรงแป๊บ
นี่มันยืนรออยู่
รู้เดี๋ยวเอาแล้วยะเราพาแก
รอตรงไหนอะครับเห็นแล้วครับ
รอตามบ้าน
เห็นแล้วครับ
มาที่เอาหนักเข้า
พูดอะไรเพื่อน
ภาษาไทย
ภาษาไทยหรือครับรูดไปหนึ่งดอก รูดไปรูดดอกไปแล้วครับ
หลักค่ายเอาหลัก
เพื่อนพูดอะไร
เอ้า
ไว้เลย
ขาแต่ว่าไม่ถึง
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย
โน่
เพื่อนรอแป๊บ
แต่ที่เรียนว่าไง
เพื่อนรอแป๊บ
สู้ๆนะคะ
Mà
เพื่อนรอแป๊บ
đi phải
วาย
เพื่อนรอแป๊บเพื่อนรอแป๊บ
để mà ăn cái
ล้ม ล้มเหรอ
ล้มล้มล้ม ครับ
Tiếp ra thầy được à?
เดี๋ยวได้ละ
ว้าว
ปกตินั่นใช่ไหม
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ซ้ำหน่อยนะ
แบบนี้จัดหนักครับ
ถ้าไปตรงเนี้ย หรือตรงนั้น
จะได้เลย
จัดอันนี้เลยครับ
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่กันมาตรงนี้ครับรูดไปหนึ่งทีชนะเลยครับ
เสมอ
อ๋อชนะเสมอครับเสมอ
หรือเปล่า เอาไอ้วอไหม
ไม่จำเป็นครับผม
ยังตายใช่
น่าจะเจาะจัง
ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ก็จะมารีวิว
เลยเขา
ปืน MP40 นะครับ
เอาเกมจะรีวิวแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
วาย หายหายหาย
หายอะไรอีกล่ะครับ
ล้ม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  ล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งไหนอะครับ
ตายเดียว
ยังไม่เห็นคนเลยครับ
อะ ไปยิงเราไปตัวนึงแล้วไม่เห็นคนดี
กำลังหาครับ
ว้า
น้องเมื่อกี้ค่ะน้อง
เพื่อนก็ไปไหนกันหมดแล้วนี่ครับ
น่าจะอยู่ที่ฐานไหม
น้องที่ค่ะชาว
ที่ฐานก็ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวนะ
เพื่อนบุกไปทางนู้นไปแล้วครับเราวิ่งมานี้ทำไมครับ
ว้ายอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เราวิ่งมานี้ทำไมครับ
มันขึ้น
เพื่อนเราแป๊บ
เอ้ามันขึ้นมาก้อนกลางเรา
เพื่อน
โอ้ยเลิก
โอ้ย
เกียรติแต่
เกือบไปแล
จะได้พบ
เพื่อนเราแป๊บ
้ว
กูแค่ยังกันหน้าพอเบสนะ
เพื่อนเราแป๊บ เจอหนึ่งสับยิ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 งรอดไปครับ
อะไรกันนะกันนั่นนะ
เดี๋ยวนะ ปัญญาเฟฟ เข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามากลางในแต่เดี๋ยวดักมันตรงนี้
เดี๋ยวเทหมาเลยนะ
ไม่จำเป็นครับบุกเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องคุยอะไรเตือน
เสียค่าเป็น
โอ้โห
เจอดอกนี้ครับเก็บหนึ่ง สวยพี่สวย
ให้เรากันเกดัง
คือสเปซ
อร่อย
อร่อย
เราจะหลับได้เดี๋ยวนี้
พูดตามคนทำไมอะครับ
ดี
อ้าว
สับยิงไม่ใช่สับยิงครับลูดหัว ฮัลโหลฮัลโหล
เอ็มวีไฟซอง เอ็มวีไฟอะ
มีไฟก็ได้ครับ
เอาเพื่อนเก็บเลยเดี๋ยว
จะเก็บปืนทำไมอะครับเจอหนึ่งครับ ลบมันลบไปแล้วครับวิ่งเลยครับสับยิงสับยิง
เลย ล้ม
รอดไปแล้วครับไม่ได้ล้มไม่ล้มครับ
ไปกี่คนทางนี้
ไปหนึ่งคนครับ
ตามมา ว้าวโดนยิง
ใครยิงอะครับ
เอาไกยิงอะ
อยู่บนบ้านไหมอะครับ
หายเหรอ มันหายเหรอตัวเอง
ดู
มันอยู่ตั้งยา
<laughs> จะลงไปทำไมอะครับในถังขยะ โอ้ มันอยู่บนบ้านหนึ่งตัวครับ
มันบอกบีบมันไปเลย
สับยิงสับยิงล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งสวยพี่สวย
อยู่ข้างบนเลย
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง ลูดไปหนึ่งแปะล้มเรียบร้อยครับชนะเลย ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ไปไหนกันล่ะ